ต้นน้ำเชิญยิ้มเนี่ยนะคะ ให้ท่านต้นน้ำเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้อยู่ที่วัดโบสถ์ดอนพรหมอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีมาอีกแล้วมาทำอะไร วันนี้มีงานสารทเดือนสิบที่วัดโบสถ์ดอนพรหมเป็นวันแรก ก็มา survey สักนิดนึง เอ๊ะพื้นเปียกฝนตกเหรอ อ๋อ ปกติจะไม่ได้เข้าประตูนี้เวลามาวัดโบสถ์ดอนพรหมคราวนี้ เข้าทางนี้เลย อุ้ยตรงนี้เป็นเวทีการแสดงอ้วน นี่ค่ะเวทีการแสดง งานประเพณีบุญสารทเดือนสิบจ้า มียี่สิบเจ็ดกันยาถึงหกตุลาอุ้ยหลายวัน นี่ค่ะในส่วนของเวที โอเค มีนั่งด้วยอ้วน อ๋อ สมาคมชาวขนอมค่ะ จัดโดยสมาคมชาวขนอม กรุงเทพ ใช่ กรุงเทพขนอมอยู่จังหวัด
มาร่วมงานของเรา
นครศรีธรรมราช
นะครับเดี๋ยวเราจะมีตลกไอ้
ตามตามสัญลักษณ์ของวัดโบสถ์ดอนพรหมนะคะ จะมีพระรูปองค์ใหญ่สีขาว
นะครับแล้วก็
อ๋อเดินเข้ามาก็จริงๆอ่ะเขาก็จะมีงานซ้ายขวานะ
ตลกหญิง สวยสวยที่สุดนะครับสวย
แม่บุญ แม่บุญมุกเหรอ แม่บุญมา เออ พอเราเข้าจากประตูอีกด้านหนึ่งมันเลยแปลกเนาะ บรรยากาศมันแปลกไป นี่ค่ะ ซุ้มงาน
ถ้าอยากมาเจอน้องเขา
ซุ้มเข้างาน
เวทีคอนเสิร์ต
บอกเรียบร้อยมีนักแสดงคับคั่งเลยนะ วินไฮเปอร์ มินเฉาก๊วย เอมมี่แม็กซิม อ๋อ ตรงนี้ปกติ ปกติเวลางานวัดที่พี่เคยมาของวัดโบสถ์ดอนพรหมสองสามครั้งนะ เขาไม่จะได้มีซุ้มแบบนี้ แต่รอบนี้มีซุ้มมีอาร์มชุติมาด้วยลำยองหนองหินห่าว
หลังเวทีได้ไหมได้อย่างนี้ฮะ
มีหนังตะลุงด้วยอ่ะ
จะบนเวทีหรือหลังเวทีดี
อ๋อเนี่ยค่ะเขา อ๋อ นึกว่าเขาเข้ามาเขาก็จะทำเป็น
เริ่มรู้แล้วรู้ว่าไม่ค่อยเป็นนะ
เป็นแบบว่าหลังคาเป็นอย่างเงี้ย
โอเค สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
เฮ้ยเขาเข้าใจจัดนะว่ามันเป็นสีแบบเป็นศาลาอย่างเงี้ยดูสวยปะล่ะ
ต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ น้องเล็กของตระกูลเชิญยิ้มเรามา
แต่ว่าอยู่ที่ organize เนี่ยค่ะ เอเอ็มซี Fair Group เนี่ยเขาจัดดีป่ะ
ทำการแสดง นะคะเป็น ศิลปินตลกหน้าใหม่ของวงการอะไรเกี้ยวหน้า
เออ เออเขาจัดสวยนะดูดิ
ได้ ไลฟ์สดนะก่อนจะผ่านตัวเอง
พอเดินเข้ามาถึงแล้วเราก็จะเจอ
ใช่ค่ะ
ทาร์ตไข่พระนคร อุ้ยแต่ว่าใหญ่ดีมากอ้วน
เราอยากเห็นได้บอกว่าได้ฟังแค่เสียงอยากเห็นแล้วไอ้ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเนี่ยนะคะ
โอ้โหเรา survey อะไรก่อนจ๊ะ
หน้าตาเป็นยังไงพอมาเห็นปุ๊บหงายหลังตีลังกาแปดสิบตลบการตกตะลึงในความงามของดีเจนั่นเองนะ
เรา survey อะไรก่อนอ้วน อุ้ยอันนี้ขนมจีนอยู่ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเรามาสนุกสนานกันด้านหน้าเวทีนะคะทุกคน
ขนมจีนไอ้สายพานอยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้ให้น้องเขาเซ็ตเครื่องเสียงหนูตั้งเพลงก่อนลูกเปิดเพลงก่อนลูกเรียกแขกมานั่งหน้าเวทีลูก
มีร้านกะละแม อืม
อ่าเอาเอาเอาแจก
ตอนนี้ที่มาถึงยังไม่หกโมงดีแต่ก็มีผู้ให้ความสนใจนะเริ่มมาเดินแล้ว เดี๋ยวหาความก่อนหาความเป็นกล้องเธอ เท่าที่ดูยังเห็นแผงว่างใครเจอคลิปไปนะ ติดต่อได้ เนี่ยยังได้อยู่ตรงนี้ว่างเห็นไหมเลยจากร้านมะม่วงไปก่อนถึงขนมปังเวอร์ว่างเออเผื่อไปช่องทางการขายดูความคนก่อนความคนเยอะไหมวันนี้ จบจากร้านน้ำอะโวคาโดเราก็ลุยต่อ ลุยต่อเราไม่รอใครเลย เอ้าตรงนี้เป็นทางเข้าโอ้ไม่ได้แผงว่างเนาะตรงนี้ต้องเป็นเอาไว้ที่ลานจอดรถเปล่าวะอ๋อเป็นการแสดงเวที อ๋อนี่ลานเข้าเป็นลานการแสดงเวทีคอนเสิร์ต นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศอันนี้น่าจะหลังฝนตกไปนะแต่ว่าแถวที่ทำงานพินฝนไม่ตก ก็ไม่แน่ใจว่าละแวกนี้ฝนตก ตกตอนไหนไอ้นี่ปลาน่ารัก เสียบไม้ไส้ย่างอันนี้คืออันนี้ที่ถ้าจากเห็นจากศาลาตรงนี้น่าจะเป็นความเป็นงานแฟร์ปกติอยู่นะคะ คือน่ากินมากเออเยลลี่ แต่ว่างานสารทเดือนสิบเราก็มาตามหาก่อนว่าจะมีของอะไรที่เป็นสารทเดือนสิบหรือเปล่า เนาะอ้วนเราต้องมีความเป็นของใต้อะเนาะเราดูก่อนว่าเขามีหรือเปล่าเออเออเออ อาจจะยังไม่ถึงจุดนั้น เดินแฉะนิดนึงนะแต่ว่าพื้นเป็นปูนเดินง่ายมาได้เลย อืม นี่ค่ะ งานมีหลายวันแต่วันนี้พามาให้ดูก่อนว่างานสารทเดือนสิบที่วัดโบสถ์ดอนพรหมอ่ะเขา มีอะไรบ้าง ยำไข่ มันจริงยำไข่นี่น่ากินเนาะอืม เออ ตรงนี้มีทั้งทาร์ตไข่ทั้งไดฟุกุค่ะ กันได้จริงไหมกันได้สิเออ ตรงนี้ก็บอกไปนั่งร้านหมูกระทะนะคะนั่งได้ ลูกชิ้นหมูไม้ละห้าบาทโอ้โหดูร้อนๆน่ากินมากแล้วนี่ ฮะ หรอมันจำได้ใช่ไหมอ๋อ ไม่แต่ถ้าถ้าแม่ค้าเราแวกนนทบุรีว่าเขาก็วิ่งงานรอบๆกันกันนี่แหละ
มาเชิญเลยนะครับ
เออ นี่ครับ อ๋อมาจุดนี้
สังฆทานว่างนะครับสังฆทานนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องบูชาพระเวสสุวรรณได้นะครับนี่
ปกติจะเป็นจุดทำบุญอ้วน วันนี้ค่ะไปตรงนู้น
มีน้ำแดงมีดอกไม้แดง
เป็นขอพรหลวงพ่อแสงศักดิ์สิทธิ์
ไหว้บนวิหารก็ดอกไม้ธูปเทียนทองทางวัดจัดเตรียม
มีตรงนู้นไปอีกเข้าใครเข้าก็เข้า
ขึ้นไปบนวิหารกันได้นะครับขึ้นไปบนวิหาร
วันนี้ขายแมลง แล้วจะตีซ้ายออกไปเลยจ้ะ
นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปบนวิหารนะครับกราบเรียนเชิญเลย
อ๋อพอตรงนี้เขาไม่ได้ทำเป็นศาลาเขาทำเป็นตรงนู้นที่เป็นศาลาอ้วนที่ทำเป็นศาลาเออ
ทุกจุดทุกตู้บุญทางวัดเราไม่กำหนดกฎเกณฑ์ ว่าจะทำเท่าไหร่ อยู่ที่แรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องมีน้อยก็ทำน้อยนะครับ
อืม โอ้ยดูดิได้ฟุกุ สามลูกร้อยนะกินมากสตรอเบอรี่ใหญ่เบลเลอร์เลย
พระถึงบอกว่า อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือน
เออ โซนทางนี้นะคะเป็นโซนที่นั่งทาน
มาสุราไป
ขนมจีน
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
วัดโบสถ์ดอน
หอยทอดอ๋อพอด้านนี้ ด้านนี้เขาทำบูธเป็นศาลา เออพอทำบูธเป็นศาลามันสวยอะเห็นไหม เพราะว่ามีความเป็ดด้วยอะ นี่ค่ะ ไอเดียผู้จัดอะ work นะเพราะว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบตางานก็กลายเป็นหน้าเดินขึ้น แต่ประเด็นเดี๋ยวก่อน ประเด็นเรา เราจะมาดูว่าอาหารใต้อยู่ตรงไหนนะอ้วนเดี๋ยวก่อน ไก่ย่างจิรพันธ์คนเยอะมาก อืม เออ ใช่ เดินไปอีกนะคะริมถนนมีไปได้อีกเรื่อยๆแต่เราจะเลี้ยวซ้ายเลย แล้วพอแต่ตรงนู้นเห็นเป็นกระเป๋าของเล่น
ครับไปดูกันเลยมีความสุข
ไม่ยังเดินไม่จบเลยเดินให้หมดก่อนเออ
เมื่องานเข้าพรรษานี่ออกไปจาก
เพราะว่าพอเขา เรากำลังหา signature ของงานสารทเดือนสิบอยู่นะซึ่งก็ก็จะเป็นอาหารใต้ อาจจะเป็นจำปาดะเนาะมีจำปาดะสตออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวหาอยู่เดินหาอยู่
สังฆทานว่าง ก็ว่างแล้ว
อ้าวเหรอ
ดอกไม้ธูปเทียนทองก็มีนะครับ
โซนนี้เหมือนเหมือนปกติที่เวลาวัดโบสถ์เขาจัดอ่ะก็จะมีมีโซนตรงนี้ด้วย
เกณฑ์ อยู่ที่แรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง
แล้วเดินไปตรงนั้นก็เหมือนทำบุญได้
มีน้อยก็ทำน้อยนะครับ
เออ
มีน้อยก็ทำน้อย
เดินทะลุได้ไหมอ้วน
เมื่องานเข้าพรรษาก็มีเด็กน้อยทุบกระปุกมาใส่
โอ้ถ้าโซนนี้ฝนตกเป็นไงวะเนี่ย
ตู้ละห้าบาทสิบบาทอ่ะบอกว่า
เออ นี่ค่ะมีตักปลาให้เด็กน้อยหอยสังได้มารีแลกซ์
โบสถ์ดอนพรหมมีงานเมื่อไหร่ก็
อ๋อนั่นไงนั่นไงในส่วนของสนามเด็กเล่น
มีงานก็จะนั่นเลย
โอ้ครับตอนนั้นเข้าไปเป็นสนามเด็กเล่น
ใส่สตางค์มาสมบุญตั้งแต่น้อยเก็บบุญกันตั้งแต่
คน เรามาทะลุทางนี้กันดีกว่า
นะเด็กนี้เด็กเก่งกัน
ตรงนี้เดินโผล่ออกมาก็จะเจอกับที่เป็นของเล่นนะสนามเด็กเล่น
แล้วก็ เรื่องการจอดรถก็ผมประชาสัมพันธ์บ่อยเวลามีงาน
ขายของและพื้นที่ค่อนข้างจะเดินแฉะหน่อยแต่เดินได้โอ้โห
อย่าไปใส่เบรกมืออย่าไปล็อกเกียร์ นะครับ อย่าไปใส่เบรกมืออย่าไปล็อกเกียร์
เสียงเข้าไปได้นี่ครับเด็กเขาก็มาเล่นจักรยานจักรยาน
ก็ขอความกรุณาเพราะคนที่มา
นี่ ตรงเนี้ยทำเป็นลานของเล่นแบบจริงจังมาก
มีตาเดินสะดวก
แล้วทำเป็นที่ของเล่นจริงจังเลยแบบใหญ่มาก นี่ค่ะมีบ้านบอลสองหลัง ชิงช้าสวรรค์ก็น่ารักแล้วก็มีทากาด้านู่น เป็นรถไฟฟ้าเหรอ
ใช่น่ะใส่แบต
อ๋อ
มีมอเตอร์
เออเขาก็แค่ชาร์จแล้วก็เด็กก็ขี่เอารอบสองรอบเออ
น่ะเหมือนรถไฟฟ้าเลย
ใช่ ตรงนี้ถ้าถ้าถ้าแบบว่าให้แห้งหน่อยนะ เด็กผู้พาผู้ปกครองพาเด็กมาเล่นได้สบาย มีสปีดี้ด้วยตรงนั้นระบายสีด้วย บ้านดงแพะ อันนี้ตักปลานี่น่ารักมาก
เส้นสีไพร
ไป เดินเลย
เส้นสี
ตอกเส้นสีไพรไปทุกงาน อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าลุยของแท้ เพราะว่าเจอตรงไหนจังหวะไหนเขาก็ไปหมดเห็นไหมคะ ใครปวดเมื่อยเดินงานแล้วปวดเมื่อยแวะได้ตอกเส้นสีไผ่
ช้ำเจ็บ
อ๋อ ถ้าโซนนี้เป็นเต็นท์เขาขายสินค้าแฟชั่นอ้วนเป็นสินค้าแฟชั่น
ร่างกายกระดูก
ร้านสิบบาท
เส้นเอ็นเส้น
ไป
พังผืดระหว่างร่องกล้ามเนื้อ
ลักษณะการจัดงานตำแหน่งอ่ะ คล้ายๆทุกครั้งนะคะ
ไม่สะดวกเราก็ไปเคาะนวด
แต่ที่เด่นขึ้นไปก็คือหลังคาของบูธที่เขาทำเป็นเหมือนศาลาไม้อ่ะ
สิบห้าถึง
อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ยสาธุฝนจะตกนะ มีบางส่วนที่ได้ดิจิตอลวอลเล็ตไปแล้วแต่เผื่อเขาจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยบ้างเนาะ มันจะได้แบบว่ารู้สึกคึกครื้น อันนี้เดินทะลุออกมาเรื่อยๆพวกกางเกง กางเกงคาโก้นี่สวย อุ้ยนั่นเปียกเข้าไปในนู้นเลย อ๋อ ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะคะ เพราะตอนนี้เดินเลี้ยวขวาไปก็จะทะลุไปที่สนามเด็กเล่นของเล่น ศูนย์ของเครื่องเล่นสนุกสนุก โอ้ ที่มาไปค่ะ นี่ ตอนนี้จะจะจะหกโมงแล้วนะ เดี๋ยวคงจะมีแบบว่าผู้คน ลูกค้ามาให้ความสนใจซื้อสินค้า ฮะ
เดี๋ยวที่วัดไผ่ลงหมอก
อ๋อ แต่เดี๋ยวก่อนนะบินมาหาคอนเซปต์ของงานสารทเดือนสิบว่าเจอหรือยัง
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ก็เป็นงานแฟร์ทั่วไป
เออ แต่จริงๆเรา เพราะว่า ตัว signature ของงานสารทเดือนสิบเนาะตามประเพณีของคนใต้อะ เราอาจจะอยากต้องเจอจำปาดะบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี้เดินหาไม่เห็นเลยว่าหรือเราเดินไม่ครบ
อืมไม่ครบแน่เลย
เออ คือตอนนี้เป็นยังหาไม่เจอนะ feeling แบบ เฮ้ยจำปาดะทอด สตอ อะไรอย่างเงี้ย ผลไม้แปลกๆถั่วลัง น้องไม่เจอยังไม่เห็น เอาเป็นว่าตอนนี้เดินออกมาริมถนนแล้วนะคะ อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ วันนี้พามา survey งานสารทเดือนสิบที่อยู่ถิ่นนนทบุรีอำเภอเมือง พามาไง อยากใครว่าใครอยู่ย่านแถวนี้เนาะมาได้มาเที่ยวได้ มาหาความสนุกสนานผ่อนคลายหลังเลิกงานกัน วันนี้เป็นต้องไปแล้วคุณว่าบินไปพยายามหาเจอก่อน ถ้าเจอนะเดี๋ยวจะเก็บภาพมาด้วย เพราะว่าจริงๆใจจริงก็อยากแบบพอรู้ว่างานที่ชอบจำปาดะทอดนะก็จะมาหาจำปาดะ อ่ะไปแล้ว อันนี้อะไรอะคะ เขาจับเขาเล่นชิงโชคกันเหรอไปแล้วไปแล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสดีด้วยนะกรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไป จะไปลุยงานแฟร์ที่ไหนไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ